โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขันติปรมังตโปตีติขา นิพพานังปรมังวทันติพุทธา นะหิปัพพชิโตปรูปคาตีสมโนโหติ ปรังวิเหทยันโต ติ บัดนี้จักได้แสดงพระธรรมเทศนา ในขันติกถา เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา แก่ท่านทั้งหลาย ที่พร้อมใจกันมาบำเพ็ญบุญกุศล เนื่องในวันมาฆบูชา ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ท่านทั้งหลาย วันมาฆบูชานี้ จัดเป็นวันที่สำคัญยิ่งวันหนึ่งในพระพุทธศาสนา เนื่องจากว่าเป็นวันจาตุรงคสันนิบาต หมายถึงเหตุการณ์ที่สำคัญ ที่เกิดขึ้นพร้อมกันสี่อย่างในวันเดียวกัน คือ 1. พระสงฆ์สาวก 1,250 องค์ ได้มาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย 2. พระสงฆ์สาวกทั้งหมด ล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบวชให้ 3. พระสงฆ์สาวกทั้งหมดล้วนเป็นพระอรหันต์ 4. ตรงกับวันเพ็ญเดือนมาฆะขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ซึ่งในโอกาสนี้พระพุทธองค์ ยังได้ทรงแสดงพระธรรมเทศนา ที่เรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ อันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา โอวาทปาติโมกข์นั้น คือจุดรวมหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ทั้งในส่วนของอุดมการณ์หลักการและวิธีการ เพื่อให้พระสงฆ์สาวก เมื่อออกไปประกาศพระพุทธศาสนาแล้ว จะได้ปฏิบัติเป็นแนวทางเดียวกัน โอวาทปาติโมกข์ เป็นยุทธศาสตร์ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ดังที่ได้ยกพระบาลีขึ้นมาในเบื้องต้นว่า ขันตีปรมังตโปตีติกขาเป็นต้น ซึ่งในส่วนแรกนั้น คืออุดมการณ์ของผู้ที่จะเป็นนักเผยแผ่ ว่าต้องมีความอดทน อดกลั้น ต่อความลำบากตรากตรำ ไม่ว่าจะขึ้นเขาลงห้วย เดินด้วยเท้าเปล่า เข้าสู่ป่าดงพงไพร เผชิญกับโจรผู้ร้าย สิงสาราสัตว์ ภัยพิบัตินานาชนิดก็ไม่คิดย่อท้อ และยังต้องอดทนต่อความเจ็บใจ จากพวกเดรัจฉีที่คอยขัดขวาง ใส่ร้ายป้ายสีสารพัดวิธี นอกจากนี้ผู้มีอุดมการณ์ในการเผยแผ่ จะต้องคำนึงถึงเป้าหมายสูงสุดในพระพุทธศาสนา นั่นคือพระนิพพาน รวมทั้งจะต้องไม่เข่นฆ่าและไม่เบียดเบียนผู้อื่นด้วย